ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนครับเข้าสู่บทที่ 5.2 ครับในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นทางธุรกิจนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในหัวข้อเรื่องคำสั่ง if else นะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงไปรับชม
บทที่ 5.2 นะครับ เรื่องคำสั่ง if else ครับ จริงๆแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็ได้ทำการเรียนกันไปแล้ว ถูกไหมครับ จำได้ไหมครับ ที่เราทบทวนเรื่องทำ if กันไป จำได้ไหมเอ่ย งั้นถ้าจำได้เราก็ต้องถามว่า เฮ้ย statement ของ if เป็นไงบ้างนะ จำได้ไหมครับ if จะต้องเป็นไง อย่างเงี้ยครับ if แล้วก็มีการตรวจสอบนะครับ อันนี้คืออะไร if อะไรครับ เช็คว่าเป็นไง ตัวแปร n เป็นไง ต้องมากกว่า ถ้ามากกว่า 0 ก็จะแสดงค่า printf positive ออกมานะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ย การแสดงของมันเนี่ย มันเป็นการแสดงแค่จริงในเงื่อนไข แต่ถ้ามันเงื่อนไขมันไม่ได้ถูกแสดงอะเหมือนกับ อันนี้คือ n ต้องมากกว่า 0 นะ แต่ถ้า n มันน้อยกว่า 0 ล่ะ ติดลบเงี้ย มันไม่แสดงถูกไหม เราก็เลยต้องมีคำสั่งแบบเป็นคำสั่งปฏิเสธนะครับ นิเสธออกมานะครับ เราจะเรียกคำสั่งพวกนี้ว่า if else นะครับ if ถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกับยังไงดีอะพี่เอ ถ้าวันนี้พี่เอหิวข้าว พี่เอจะกินข้าว แสดงว่าต้องหิวข้าวเท่านั้นถึงจะได้กินถูกปะ แต่ถ้าในความเป็นจริงมันอาจจะแบบว่า เอ้ย ตอนนี้ฉันไม่หิวอ่ะ อาจจะเป็นคำสั่งต่อมาคือ else else อาจจะเป็นงั้นกินน้ำอะไรเงี้ยนึกออกไหมคำสั่งก็จะมีตัวเพิ่มออกมานะครับ เราจะใช้คำสั่งตรงนี้ว่า if else ครับ อย่างเงี้ยครับ expansion ก็คืออย่างตะกี้ n มากกว่า 0 ถ้า n มากกว่า 0 statement A แสดงตรงนี้ else ก็คือที่มันไม่ใช่นะครับ ก็ให้มันใช้ตรงนี้แทนนะครับ เราอาจจะสั่งให้มันทำงานเรื่อยเปื่อยเลย แต่สุดท้ายแล้วอย่าลืมว่าต้องมี else และ else ก็คือคำสั่งอื่นๆนะครับ ขอย้ำ อย่างเงี้ยครับ มาดู flowchart อันนี้ครับ เงื่อนไข ถ้ามันเป็นจริง เช่นใครดีอะแซม วันนี้แซมมีเงินกี่บาท เอางี้ก่อน เงื่อนไข ถ้าแซมมีเงินมากกว่า 5 บาท ทำคำสั่งชุด A แต่ถ้าแซมมีเงินน้อยกว่า 5 บาท มันก็จะเป็นไง คำสั่งชุด B นะครับ อ่ะคำถามอ่ะ แล้วแซมเงินเท่าไหร่วันนี้ 20 20 ก็แสดงคำสั่งชุดอะไรครับ ชุดอะไรออกมาครับ ชุด A แล้วถ้าสมมติว่าแซมมีเงินมาโรงเรียนแค่วันนี้ 1 บาทเป็นไง มันก็จะแสดงคำสั่งชุด B ออกมานะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มทำเลยจ้า ด้วยชุดคำสั่งนี้ครับ ทำเลย เข้าเว็บอะไรจำได้ไหม CPP อะไรครับ ออนไลน์ GDB เข้ามาแล้วนะครับ ต้องไปเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนเป็น C นะครับ ข้อนี้จริงๆเหมือนจะยากนะ แต่เราเป็นนักก๊อปมืออาชีพอยู่แล้ว เราก็คลิกขวาเลือก Copy เลย ลบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พาสลงไป เสร็จแล้วก็สั่งอะไรครับ สั่งรัน เดี๋ยวนะครับผม โค้ด error นิดนึง เพราะว่าลบเกินไป ลบ main ไป เอาใหม่นะครับ ส่งกดรันนะครับ Enter integer number ใส่เท่าไหร่ดี ถ้า n มากกว่า 0 มันจะแสดงอะไรออกมา positive number แต่ถ้ามันน้อยกว่ามันจะแสดง negative number คุณว่าจริงปะ เราจะให้มันเป็นเงื่อนไขจริงก่อนนะครับ คือ n มากกว่า 0 เราก็ใส่ไปสัก 7 แล้วกัน พอกด enter แล้วมันจะได้ค่าออกมาเป็นอะไร positive number เห็นไหมครับ จบละ ถ้าสมมติเราจะรันอีกหนึ่งรอบ คราวนี้ผมให้เป็น-9เงี้ย มันจะต้องออกมาว่าเป็นละ negative number หรือ zero นะครับ โอเค ทุกคนลองใส่โค้ดกันเลย ลองเลยครับ เผื่อใครไม่เห็น เผื่อใครไม่เห็นนะครับ เอาให้เห็นไปเลยนะครับ หลักๆก็คือ ตัวแปร integer main นะครับ ส่วน include stdio.h นะครับ อันต่อมาคือ รับตัวแปรที่ชื่อว่าอะไรครับ บรรทัดที่ 13 บรรทัดที่ 13 นี่คือทำอะไร รับค่าตัวแปรที่ชื่อว่า n ตัวแปรนั้นเป็นชนิด integer นะครับ หรือตัวเลข ทุกคนจะต้องอ่านมองให้ออกนะครับ บรรทัดที่ 14 นี่ทำอะไร 14 คืออะไรครับ แสดงข้อความนะครับ printf คือกลุ่มคือคำสั่งแสดงข้อความว่าอะไร กรุณาใส่ตัวเลขนะครับ แค่นั้นเอง บรรทัดที่ 15 scan f เอาไว้ทำอะไร scan f เอาไว้ทำอะไรครับ scan f เอาไว้สำหรับ รับค่าทางคีย์บอร์ด การรับค่าจะเป็นรับค่าแบบ decimal หรือตัวเลข เก็บค่าลงไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่าอะไร n จบแล้วอันนี้คือแค่โปรแกรมรับค่าทางคีย์บอร์ด บรรทัดที่ 16 จนจบเนี่ย เป็นเรื่องของอะไร if ถ้า n มากกว่า 0 มันก็แสดงค่าออกมาว่าอะไร print f ออกมาว่า print แสดงค่าว่าตัวเลขเป็นบวกนะ positive number แล้วก็จบ แต่ถ้าข้อความมันไม่ใช่หรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องมีการดักโดยการใช้อะไร else ออกมา else แรกก็คืออะไร else ถ้ามันไม่ใช่จำนวนบวกอะนะ ไม่ใช่ n เท่ากับ 0 เนี่ย มันก็จะแสดง printf negative number หรือ zero หรือตัวเลข 0 ออกมานะครับ เป็นอันจบคำสั่งโปรแกรมอันนี้ออกมา ลองรันดูครับว่าได้แบบนี้มา โอเค ต่อมานะครับ exercise 2 exercise นี้ ว่าจะไม่ทำนะครับ แต่ให้ทุกคนลองมาช่วยกันอธิบายโค้ดหน่อยได้ไหม ถ้าไม่อธิบายเดี๋ยวได้ทำมันอีกนะครับ มีกี่ตัวแปรครับ มีตัวแปรอะไรบ้างครับ ตัวแปร แล้วก็ บรรทัดต่อมามันอะไรครับอันเนี้ย มันแสดงข้อความว่า enter first number นะครับก็คือกรุณาใส่ ตัวเลขตัวที่1และอันนี้ล่ะ scan f คืออะไร scan f เอาไว้ทำอะไรครับ รับข้อมูลทางคีย์บอร์ดจำนะเว้ย รับข้อมูลแบบอะไรครับ %d นี่คืออะไร ตัวเลข ต้องมีคอมมานะ แล้ว and n1 คืออะไรครับ ก็คือ ค่าเนี้ยเก็บไว้ในตัวแปร n1 บรรทัดต่อมาล่ะ อะไรครับอันนี้ ถ้าเงียบเดี๋ยวเรียกตอบนะ ท็อปครับ บรรทัดนี้คืออะไรครับ second number ตัวเลขตัวที่2ครับ ครีม บรรทัดนี้ล่ะคะ ไม่ใช่แสดงผล รับข้อมูลทางคีย์บอร์ด แบบ decimal ก็คืออะไร ตัวเลข ไปเก็บไว้ที่ตัวแปรอะไร n2 อันนี้ครับเขาเช็คโดยการใช้ printf นะครับ เป็น printf แบบงี่เง่ามากเพราะว่า มันรับค่าตัวแปร2ตัว แต่มันดันเช็ค if จากเงื่อนไขยังไงครับ เงื่อนไขเขาคือ n2 ต้องเท่ากับ0เท่านั้น ถ้ามาเท่ากับ0แล้วมันจะเป็นไง มันจะอะไรเทียนพระทู มันจะแสดงผลว่าอะไรถ้า n เท่ากับ2 n2 เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ0มันจะแสดงอะไรออกมา เนี่ย มันก็แสดงข้อความนี้ออกมามันเขียนว่าไม่สามารถหาร0ได้ แล้วต่อมาล่ะ else ก็คืออะไรมันแปลว่าอะไรถ้าไป else เนี่ย n2 จะต้องเป็นไงมีค่าเป็นไงครับ ไม่ใช่เท่ากับ0ไม่ใช่ค่า0แน่ๆอาจจะเป็นตัวเลข1ขึ้นไปเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะแสดงผลโดยการ n 1หาร n 2ครับ โอเคป่ะ อาจจะเป็นคุณใส่ n 1ไป5ไม่เดี๋ยวใส่ n 1ไป10 n 2คุณใส่5มันก็จะแสดงผลออกมาว่า2นะครับ แค่นั้นเอง อันนี้ทำอะไรครับ เรียกเหมือนเดิมครับ จะจ๋ามาไหมคะ บรรทัดนี้คืออะไรคะ บรรทัดนี้คืออะไร อะไรคะ รับตัวแปรที่ชื่อว่า ตัวแปรเนี้ยชื่ออะไร answer หนู ตัวแปรเป็นชนิดอะไร integer หรืออะไรครับ ตัวเลข ออมสินมาปะ ไม่มาหรอ ยก บรรทัดนี้อะคะ แสดงค่าว่าอะไร What is 4บวก5เท่ากับเท่าไหร่นะ อย่าดิ มันแค่เป็นอันนั้นเฉยๆแล้วบรรทัดนี้ล่ะ แซม อะไร โดยใช้ตัวแปรอะไร เก็บค่าไว้ในตัวแปร อะไรครับ ตัวแปรอะไรครับเนี่ย answer นะ โอเค PA อันนี้ล่ะครับ เอาไว้ทำอะไรครับ อะไรครับ บรรทัดนี้ เขาทำอะไรครับ If ถ้า answer มันเท่ากับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ4บวก5มันก็จะปริ้นออกมาว่าแสดงค่าออกมาว่าอะไร ถั่วต้มหรือถูกต้องนั่นเอง แต่ถ้ามันเป็น else มันก็แสดงค่าออกมาว่า wrong แปลว่าผิด แต่โปรแกรมยังไม่จบมันมีอีกหนึ่งบรรทัดขึ้นว่าอะไรเนี่ย พี่เจ๋งบรรทัดนี้คืออะไร bye คือ bye bye นะครับ จบ โอเค วันนี้ผมมีพิเศษ ผมปกติผมจะไม่ค่อยให้ทำแบบฝึกหัดเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมให้ลองทำสักหน่อยนึง เวลามันยังเหลือ 11 โมงเอง ให้ออกแบบแก้ปัญหาการเขียนโปรแกรมครับ โอเคนะครับสำหรับทุกคนที่ทำนะครับ ก็เอาเป็นว่า โอเคสำหรับข้อต่อมาครับ จะเป็นในส่วนของ 5.3 ครับ คำสั่ง if else if ครับ สองบทแรกที่เราเรียน 5.1 จะเป็นแบบนะ if เฉยๆ ถูกปะมีเงื่อนไขเดียว ถ้าไม่อยู่ในเงื่อนไขเป็นไง มันก็ ไม่แสดงอะไร อย่างกับถ้าเป็นตะกี้คือ if else ถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 มันก็จะไปเข้าเงื่อนไขอะไร เงื่อนไขที่ 2 หรือ else ถูกไหมครับ แต่ชีวิตจริงของเราเนี่ย มันมีแค่เงื่อนไขเดียวไหม ไม่ เอาง่ายๆ เกรดที่คุณได้เนี่ย คุณได้เกรดแค่เกรด 2เกรดไหม ผ่านกับตกงั้นไหม มันต้องมีอะไร เกรดอะไร เกรดแรกที่คุณอยากได้กันที่สุด A B บวก B A B บวก B C บวก C C D บวก D Dog F I O สารพัด ประมาณ 7 เกรดด้วยกัน แล้วทำไงครับ ถ้าเป็นพวกประมาณที่มันต้องมีอะไรเงื่อนไขเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้คำสั่งอะไร if else if ครับ คำสั่งหลักๆของมันเนี่ย มันก็คือ statement แรก มันจะเป็นเงื่อนไขลงไปเรื่อยๆครับ ง่ายๆนะ เงื่อนไขที่ 1 คืองี้ครับ อยากให้ดูปีกาดีๆนะ if สมมุติว่า คะแนนมากกว่า 80 คะแนน ขึ้นไป ก็จะแสดงเงื่อนไขนั้น เช่น แสดงว่า print f ว่าคุณได้เกรด A เงื่อนไขต่อมาไปจนรองสุดท้ายจะใช้คำว่า else if นะครับ สังเกตนะ เงื่อนไขแรก ต้องเป็น if แน่นอน โอเคไหม เงื่อนไข else if เนี่ย จะมีกี่เงื่อนไขก็ใช้ else if ไปเรื่อยๆ โอเคป่ะ ใช้ else if ไปเรื่อยๆ จนเงื่อนไขสุดท้ายอ่ะ else if ไม่ได้ คุณต้องใช้อะไร else ขอย้ำนะครับ โอเคไหม ใช้ if แล้วก็จะต้องมีวงเล็บปีกกา else if ก็เหมือนกัน มีวงเล็บปีกกา ใส่ซ้อนไปเรื่อยๆนะครับ ดูวงเล็บปีกกาดีๆนะ หลักๆก็คือในระหว่างเงื่อนไข ที่2เป็นต้นไปอ่ะ จนถึงเงื่อนไขรองสุดท้ายเราจะใช้คำว่าอะไร else if แต่ถ้าเงื่อนไขสุดท้ายเราใช้อะไร else จำเรื่องนี้ดีๆนะครับ มันก็สามารถเขียนเป็น flowchart ได้ดังนี้นะครับ เงื่อนไขที่1ถ้ามันเข้าเงื่อนไขที่1สมมุตินะเขียนเป็นตัวเลขแล้วกัน a มากกว่า80แสดงเงื่อนไขว่า a พิมพ์คำว่า a ออกมา แต่ถ้ามัน a มันน้อยกว่า80มันเป็นเท็จมันก็จะวิ่งมาเงื่อนไขที่2ก็คืออะไรเนี้ย ไม่ใช่ if แล้วมันต้องเป็นอะไร ต้องเป็นอะไรครับ else if อันนี้อาจจะบอกว่าa มากกว่า75ให้แสดงผลว่า b บวก โอเคป่ะ แต่ถ้ามันน้อยกว่า75ลงมาอีก ประมาณ70อันนี้ก็ต้องเป็น else if เหมือนกัน อันนี้ก็ให้แสดงผลว่า b แต่ถ้ามันยังเป็นเท็จอยู่อันนี้คือใช้อะไรละ else else ก็อาจจะบอกว่าคุณตกอะไรเงี้ยนึกออกป่ะคุณ for ตก นะครับ อันนี้ง่ายที่สุดละ อยากให้ลองอันนี้ก่อน รับค่าตัวแปรอะไรครับ ลองดูกันก่อนอะ ตัวแปรที่ชื่อว่า n บรรทัดนี้ล่ะ รับอะไรครับ ไม่ได้รับเลยแสดงค่าอะไร enter ตัวแปร รับค่าตัวเลข scan f คืออะไร รับค่าทางคีย์บอร์ด เป็นตัวเลขชนิด ตัวเลข เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า n แล้วถ้า n มันเป็นไง มากกว่า 0 ก็แสดงว่า positive number else if ของมันคืออะไร n น้อยกว่า 0 ตัวเลขเป็นลบ ดังนั้นแล้วไอ้ที่อยู่ตรงกลางก็คือ else เป็น 0 นะครับ ลองทำดูก่อนครับ เดี๋ยวอาจารย์เดินดู ข้อนี้ครับ ข้อนี้เนี่ยจะเป็น exercise เลยแล้วกัน แล้วก็จะให้ส่ง แล้วก็จบวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ข้อนี้ ดู จริงๆแล้วมันคือการทำ if ซ้อนนะครับเรามาดูวิธีการเขียนโปรแกรมผมก่อน อย่างแรกเลยคือรับค่า phone number เป็นตัวเลขนะครับ e phone number ผมขอแนะนำว่าให้ทำขีด ให้แบบว่ามีขีดให้มันชัดเจนนะ แล้วก็รับค่าเป็น array แบบ 10 นะครับ อันต่อมาก็คือมีตัวแปร money กับตัวแปร network รับค่าทั้งหมด 3 ค่าด้วยกันนะ บรรทัดต่อมา printf ก็คือ แสดงผลว่า ถ้าพิมพ์ 1 เท่ากับ AIS พิมพ์ 2 เท่ากับ dtac พิมพ์ 3 เท่ากับ true พิมพ์ other แปลว่า exit นะครับ แล้วบรรทัดต่อมาก็บอกว่า กรุณา แสดงข้อความ ให้เลือกตัวเลขนะครับ บรรทัดที่ 3 scan f %d network ก็คือ ถ้าใส่ตัวเลขอันไหนมันก็คือ network อันนั้นนึกออกไหม เช่น ใส่ผมรับค่า network ว่า 1 บรรทัดต่อมาเนี่ย if network ก็เท่ากับ 1 ก็แสดงผลว่าอะไร printf AIS แล้วก็ให้คุณใส่ค่า เบอร์โทรคุณ แล้วบรรทัดต่อมา printf ว่า input money ให้ใส่จำนวนเงิน แล้วก็รับค่า money มาแสดงผลเฉยๆ ค่าไม่มีอะไรนะครับ โปรแกรมตัวนี้แค่ ให้ พิมพ์ if ว่าเป็น network dtac ไหม AIS ไหม True ไหม พอเข้ามาเสร็จก็ให้แสดงผลอะไร คุณเป็น phone number อะไร ความยากมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ยากหรอกก็คือให้คุณอะเตรียมก๊อปโค้ดอันนี้นะ มาใช้ตรง else if network 2 คุณก็ก๊อปอีเนี้ยมาใส่ลงไปในช่องปะๆโอเคป่ะ พอเป็น else if อันต่อมาก็คือ network 3 คุณก็เอาไอ้บรรทัดเนี้ย บรรทัดตรงนี้นะ แค่นี้นะ scan f เนี่ย เอามาใส่ลงไปตรงนี้ แต่อย่าลืมแก้จาก AIS เป็นอะไร dtac เป็น True ด้วย และ network เท่ากับ เท่ากับเท่ากับ 1 ก็ต้องเป็นอะไร ถ้าเป็น dtac ก็ต้องเป็นอะไร 2 โอเคป่ะ 3 ก็ True หรือถ้ามันเป็น else มันก็แสดงคำว่า exit ออกมานะครับ ข้อนี้อันสุดท้ายคือ exit นะครับ ก็คือ bye bye ออกมา โอเคไหม ลองทำเลยครับ ข้อนี้ ถ้าทำเสร็จนี้ปล่อยเช็คชื่อเลย จริงๆแล้ว เดี๋ยวอาจารย์เข้าไปตั้ง status ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คการบ้านกันนะครับ ว่าทำกันได้ถูกไหมนะครับ เนื่องจากว่าอาจารย์ได้ทำการส่ง เข้าไปนะครับ โอ้ ส่งกันเข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวนะครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาต ใครส่งแล้วบ้างตอนนี้ ทุกคนเลยไหม คิมยังไม่ส่งเหรอ กำลังส่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเช็คชื่อจากอันนี้เลยแล้วกันนะครับ คนที่หนึ่ง วีรพัฒน์นี่คนแรกเลยเหรอที่ส่งมาเจ๋ง คนต่อมา เอ นะครับ ทิติมา โอเค พนิดา แซม โอเค เท่ากับว่าวันนี้เนี่ย คนที่ขาดนี่ก็คือออมสินใช่ไหม แล้วอีกคนนึงก็คือเทียนพทูนะครับ โอเค ก็ในส่วนของรายวิชาวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราเรียนในส่วนของหัวข้อ if if else if else if ไปแล้วนะครับ ก็ในสัปดาห์ถัดๆไปเราจะมาเรียนในหัวข้อการใช้ switch case แล้วก็ พวกวนลูปทำซ้ำ พวก if while loop while อะไรเงี้ยครับ do while พวกนี้นะครับ ยังไงก็อย่าขาดเรียนนะครับ เพราะว่าเราจะจบแล้ว ถ้าอาจารย์สอนจนถึงบทที่ 7 array เสร็จนะครับ เราจะมีการสอบปฏิบัติแลบแห้งกัน 1 ครั้งนะครับ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้